สวัสดีครับวัยรุ่นสุดเฟี้ยวยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Jump Force ครับผมยาฮูโอเค let's go เดี๋ยวเราวันนี้จะมาเล่นเกม Jump Force กันนะครับ นี่ดูทีมผมซะก่อนเชดนี่โคตรเอาอ่ะนี่ดูวันนี้เป็นศึกแห่งดาบกันนะครับทุกคนโหเราจะมาเล่นนักดาบกันนะครับ โอเคนี่สู้กับทีมไอเด็กน้อยเด็กกระโปงหัวน้อยครับ เอาละฮะเกม Jump Force แต่ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะฮะโอเค let's go เดี๋ยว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 เฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกระโดดเอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนนั่นเลยสวยครับโอ้โหยเฮ้ยนี่นี่หัวฟ้าโอ้ยเอาเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เฮ้ยแม่งตัวนี้เอาว่ะเช็คเคมามาครับมาครับนี่ปั๊บโอ้โหยเป็นไงครับเป็นไงครับอย่าเสี่ยวกับพี่ไอ้หนู เฮ้ยนี่พลังน้ำแข็งรับคมหนาวไปสิไอ้หนูตัวนี้ตัวละครอะไรจำชื่อไม่ได้อะครับแต่เอาเรื่องอยู่นะครับเอ้ยเอามาครับมาครับเพื่อนมาครับเพื่อนเอาดิครับอืม นี่ไม่อยากจะคุย ปั๊บนี่จะทำให้ตายหน่อยอ้าวหุย เรียบร้อยเป็นไงเป็นไงอย่าอย่ามาซ่ากับพี่ถ้าไม่ใช่โซดาครับเฮ้ยเฮ้ยเปิดพลังเชโดเชโดเปิดพลังเหรอไม่ได้หรอกเนาะเฮ้ยอ้า เอาโดนเชี่ยพี่เอาอะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่มา นี่พี่ปล่อยท่าสุดยอดมาแล้วดูพลังพี่สก่อนเจ็ดมารับไปซะอ้า เอ้ยพี่กันได้กันได้เอาว่ะกันได้เฮ้ยโดนโดนผมโดนครับ เฮ้ยปีศาจมัมมี่เช็ดเฮ้ยเฮ้ยเจอผีมัมมี่แล้วครับทุกคน ผีมัมมี่มาแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายขวาซ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนครับไปแล้วก็เฮ้ยนี่พี่ดาบยาวมานั่นแหละครับสวยโอ้โห ไปเรียบร้อยกันได้กันได้กันได้ไม่นานหรอกไอ้หนูไม่นานหรอกครับ มาดิเฮ้ยเชี่ยเอาว่ะ เฮ้ยเปิดพลังนี่ เอาเอาไอ้ก็เต้ก็เต้ก็จับโอ้โห มาดิครับมาดิครับมาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หุย เฮ้ยโดนโดนดับอุ้ยเฮ้ยผมเจ็บโดนโดนโอ้ยโดนโอ้โห เฮ้ยเอาเอาเชี่ยนี่แม่งเอาว่ะเฮ้ยทุกคน เฮ้ยนี่นี่ครับโอ้โหเจอฟันฟันซ้ายฟันขวาไอเด็กน้อยไอเด็กกระโปงมานี่เด็กกระโปงมานี่ เฮ้ยไอเด็กเด็กกระโปงเดี๋ยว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 วิ่งมาวิ่งมาอย่างนี้ก็สวยสวยดีครับ เปิดดาบโอ้ยเชี่ยเฮ้ยหมดเวลาซะก่อนนะ มายกที่สอง let's go round two round two โอเค let's go เฮ้ยนี่กันได้กันได้กันได้ครับกันได้ครับน้อง อุ้ยดาบสายฟ้าเชี่ยฟ้าผ่าลงมาแล้วนะครับน้องๆ ปั๊บอุ้ยโดนโดนครับโดน ไม่นานหรอกน้องเอ้ยกันได้อุ้ยแม่งกันดีว่ะเชโดกันโคตรดีโอ้ย อืมเฮ้ยโดนผมโดนอีกแล้วเฮ้ยคือตัวนี้แม่งโหดว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้กดท่าไม่ตายไม่เป็นครับทุกคน เดี๋ยวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเฮ้ยโดนอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอืมไอเด็กน้อยเด็กน้อยมันนี่ เด็กน้อยมานี่ครับเด็กน้อยมานี่ครับ มาตามพี่มาแล้วต้องโดนปั๊บนี่ โอ้ยเรียบร้อยไปดิเรียบร้อยไปดิ วู้ วู้โอ้ยเรียบร้อยครับ นี่เป็นไง บอกแล้วพี่ไม่ธรรมดาครับน้อง มานี่เฮ้ยสายปั๊บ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  เกมนี้คือสนุกมากเลยนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนลองมาเล่นกันดูฮะ Jump Force ครับทุกคน let's go เฮ้ยดับโหดาบไฟฟ้า ไม่ไม่นะโอ้ยเชี่ยโอ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาปล่อยหัวฟ้ามาแล้วหัวฟ้ามาแล้ว สู้ได้ยังไงไอ้น้อง เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มนุษย์มนุษย์ซอมบี้มนุษย์ซอมบี้เอ้ยไม่ใช่มนุษย์มัมมี่เฮ้ยโอ้ยเชี่ยโอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ยโดนโดนอีกเละ เฮ้ยแม่งได้ว่ะได้ว่ะเอาเรื่องว่ะป้อมนี่ท่าประจำท่าประจำของพี่น้องรู้จักอะเปล่ารู้จักอะเปล่าอุ้ยโดนโดนไฟโดนไฟ ไม่เป็นไรมาเถอะกันได้หมดแล้วครับกันได้หมดแล้วครับ อันนี้อินุยาชาปะเนี่ย นี่ไปเด้ไปเด้ครับไปเด้ครับไอหัวแดงมาเปิดพลังท่าไม่ตาย นี่คือท่าไม่ตายของพี่แปลงร่างอ้าวนี่คือตัวเชี่ยเลยเนี่ย มีหมาป่าเปล่า อุ้ยไปวงเล็บพิฆาตโอ้โห อ้าวนี่เป็นไงครับเป็นไงครับได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม เฮ้ยอาชืบเฮ้ยโดนโดนโอ้ยเชี่ยเอาว่ะ โอ้ยเอาว่ะเฮ้ยผมโดนผมเล่นเลยครับทุกคน นี่ตัวละครพี่เปิดตัวใหม่มาแล้ว คือไม่ต้องงงนะเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนตัวละครมาเราได้ตัวละครมาสามตัวครับทุกคนคือเราสามารถสลับเป็นตัวไหนก็ได้ไงเฮ้ยชนะ เย้ชนะครับโอ้โหชนะเฉยวู้ย เอาละ ยกต่อไปตอนนี้เรามีไอ้ตัวเขียวๆผมรู้จักเซลล์หรือเปล่าวะแล้วก็อันนี้ทีมดราก้อนบอลนี่หว่าเชเดอร์เจอทีมหนึ่งฮะมา นี่ดูทีมผมซะก่อนมนุษย์มนุษย์กระปอมอ่ะจิ้งเหลนนะครับน้องโอ้โห เฮ้ยนี่แม่งกล้ามใหญ่ว่ะนักมวยปะเนี่ย ศิษย์อาจารย์บัวขาวปะเนี่ยฮะ โอ้ยอาจารย์บัวขาวก็มา มาครับนี่พลังเราเรามนุษย์กับเราปีศาจมาเจอกันแล้วมา ทีมเราปีศาจจะสู้ไหวไหมตอนนี้ผมได้รับบทเป็นทีมปีศาจนะฮะทุกคน เฮ้ยมาครับอืมนี่เจอควงดาวกระจายไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาเนี่ยแกต้องตายอ่ะแกต้องตายอ่ะโอ้ยอ้าวเฮ้ยโดนโดนเชี่ยไม่โหดว่ะโอ้ย เฮียไม่โหดโอ้ย นี่หมัดหมัดระเบิดครับหมัดดูดูหมัดเขาซะก่อนเป็นรุ่นเบิดแม่งเอาว่ะผมสู้ไม่ไหวเลยครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยนี่ต้องโดน โดนอย่างงี้ป๊อปนี่ เฮ้ยไหวอะเปล่าเพื่อนไหวอะเปล่าเพื่อนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนไอ้นี่เอาว่ะไอ้นี่เอาเรื่องว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวก่อนนี้เซลเซลมานั่นแหละนั่นแหละนี่แม่งเหมือนแมลงทับเลย เฮ้ยเอาแมลงทับมาสู้มาลุปั๊บเว้ยเป็นไงครับหมูอ้วนหมูอ้วนก็มาหมูอ้วนก็มาไม่รู้มันกดเปลี่ยนตอนไหนแม่งมาเฉย นี่ไปดิไปดิครับไปดิครับอืม เฮ้ยเดี๋ยวนะจิ๊บเฮ้ยเปิดดาบไปแล้วนี่โอ้เป็นพลังเอาเรื่องโอ้ยตัวสับโอ้เชี่ย เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยแม่งโดนแล้ว เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว มเอาเรื่องนะนายนายเอาเรื่องอยู่นะเพื่อน อุ้ยเชี่ย เจ็บหนักเพราะรักเธอนะโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะโอ้ รักก็รักไปซะอาจารย์นี่เป็นไงหินกระจุยกระจายอ่ะโอ้ยเดี๋ยวแล้วสับสับสับมาสับมานี่ เอาละน้องเอาละน้องเคโอใครวะกูแน่นอนโอ้โดนนี่ มาลูกที่สองไม่อ่อยให้แล้วไม่อ่อยให้แล้ว อุ้ยอืมโดนไปเลยโดนไปเลยครับโดนไปเลยครับอุ้ยมาดิมาดิโอ้ยอาจารย์เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมาดิสวยครับสวย อุ้ยโอ้ยโดนสับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีดบินมีดคมมีดคมมีดคมจังเลยอ่ะโอ้โหย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเพื่อนเดี๋ยวนะเพื่อน เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยพลังไอ้นี่ร้ายกาจยิ่งนักข้าไม่เคยพบมาเข็มมาก่อนเลยอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ย you what's up man โกรธแล้วนะมาปล่อยพลังให้ความโกรธไปอ่ะโอ้ วู้วู้เฮ้ยเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับอย่ามาห่าวอย่ามาห่าวอย่ามาห่าวกับพี่ไอ้น้อง เฮ้ยโอเค number one เฮ้ยเปิดเปิด ulti มาเปิด ulti มาเชโดเอาอีกแล้วเปิดดาบอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ยกนี้ไม่ให้โดน ยกนี้ไม่ให้โดนครับยกนี้ไม่ให้โดนครับ เฮ้ยนี่ซ้ายขวาโอ้ยโดนโดนโอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยเอ้ยเฮ้ยมัดนักมวยมา โอ้โห อืมมาพี่ไม่กลัวพี่ไม่กลัวหรอกน้อง อืมแกแกเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาจะมาสู้ปีศาจโอ้ยโอ้ยไม่ทันขาดคำโอ้ย ไอ้นี่เอาเรื่องไอ้นี่เอาเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโดนต้องโดนอย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวอืมปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไปดิไปดิเพื่อนหมัดระเบิดก็มาปล่อยมาทำไมมาโดนสังแตงล่ะนาง ไปรับไปซะโอ้ยนี่เป็นไงสู้ไม่ได้หรอกไอ้น้องปล่อยมาผิดตัวแล้วโอ้ยนี่ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยเป็นไงอะครับ โอ้โห ว้าวเฮ้ยเอาว่ะเพื่อนเอาว่ะเพื่อนเซลเซลก็มาเซลก็มานั่นแหละเพื่อนโอ้ยโดนโดนเซลโดนเซลโดน เชี่ยมันระเบิดเซลไม่ไหวโอ้โหอ้าอ้าตัวละครนักบอลกูจบละ นี่โอ้ถามอ่ะเปิดเวลาละอืม เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปนั่น let's go ไฟไฟไฟโอ้ยเฮ้ยไฟไฟนี่เป็นไงเฮ้ยมาสู้พี่ได้ยังไงหมัดระเบิดไอ้โดนแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โห โดนโดนเละเลยอ่ะเฮ้ยเชี่ยเอาแบบโคตรเละโคตรเละอะครับ โอ้โห มาไหวไหมน้องไหวไหมน้องไหวไหมน้องก็ได้หมดนะนะ เฮ้ยมันมันปล่อยตัวไอ้ตัวนี้มาเรื่องใครวะเดี๋ยวของมันแน่เลยก็มีนี่หว่า พลังหมูอ้วนโอ้โห อ้านี่ของพี่ของพี่ เอ้ยเอานางดาบมาอีกแล้วหิวหิวจี้แล้วน้อง เฮ้ยโดนอีกแล้วท่านี้แล้วโอ้โหโดนประจำเลยโอ้โหแพ้ทางท่านี้โอ้โหโดน เจ็ดลูกเฮ้ยมาไหวไหมน้องเฮ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห เฮียโอ้โหท่านี้ท่าโดนปวดมาถึงหัวค่ะ เฮ้ยเฮ้ยไหวไหมน้องไหวไหมน้องต้องไหวสิวะ เฮ้ยโดนท่าโอ้โหกันได้มาเจอพลังความโกรธอีกทีนึงโอ้ยโอ้ เฮ้ยมาดิมาดิมาดิโดนโดนซัดไปดิซัดไปดิครับโอ้โหมามาเพื่อนมาเพื่อน มานั่นแหละนั่นแหละเพื่อนโอ้โห โอ้ยโอ้ยเป็นไงเป็นไง สะใจจริงโว้ยสะใจจริงโว้ย มานี่ไปไปดิเพื่อนไปดิเพื่อนหมูอ้วนหมูอ้วนก็มาหมูอ้วนก็มา เจ้าหมูอ้วนจะทำอะไรครับเจ้าหมูอ้วนจะทำอะไรครับเด็กดื้อต้องโดนเลยนะ เฮ้ยปั๊บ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 นี่สวนไปดิโดนครับ เฮ้ยตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีมเราแม่งเหลือเหลือน้อยป่ะ เฮ้ยนี่ยิงไปอาจีดอาจีด เฮ้ยเรียบร้อยไหมโอ้ยแม่งเลือดเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว นี่จิ้งเหลนจิ้งเหลนก็มาเอาได้เพื่อนเอาได้เพื่อน ไปนั่นแหละเพื่อนสวยวู้ฮู้ เอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึง วู้ฮู้เฮ้ยเป็นไงครับเป็นไงครับเดี๋ยวดึงเกมก่อนดึงเกมก่อนเล่นเหลือน้อย ไปอีกทีนึงวู้ฮู้เฮ้ยโดนเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าเข้าไปโอ้ยเจี๊ยกดผิดเฮ้ย แพ้นะเนี่ยโอ้เอาละถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ